สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์เนาะ โอ้ The Emperor ขึ้นมาเลยนะ อ่ะตอนนี้มันอาจจะหมายถึงว่าชีวิตเราในช่วงนี้นะคะอาจจะมีผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ <laughs> พ่อแม่ นะคะอาจารย์ได้หมดนะหัวหน้าได้หมดนะคะใครก็ตามที่อายุมากกว่าเราอะนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในช่วงนี้นะต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้นะจากคนนี้ <laughs> เอาตัวรอด <laughs> นะ เอาเป็นว่าคือเขาอาจจะ คือมาสร้างความปั่นป่วนมาสร้างความลำบากใจอะไรให้เรานะคะเราถึงต้องหาทางเอาตัวรอดจากเขาไง <laughs> แต่นะอาจจะลำบากก็ได้นะสร้างความกดดันให้ทำให้เราคิดเยอะคิดมากทำให้เรากังวลใจเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามานี่เป็นอุปสรรคกับชีวิตเรานะฮะ <laughs> อย่างบอกไงคือได้หมดนะคนที่อายุเยอะกว่าเราอะนะฮะหัวหน้า พ่อแม่อาจารย์ครูบาอาจารย์ได้หมดนะฮะในช่วงนี้นะโอ้ ตัวรอดเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าในช่วงนี้นะบางครั้งเราอาจจะหมายถึงว่าตัวเราต้องพยายามทำตัวให้มันแบบ สมอายุสักนิดนึงเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาที่เราถูกคนอื่นต่อว่านะคะบางทีนะคะถูกคนอื่นต่อว่ามันอาจจะหมายถึงเราอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเราอาจจะเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบก็ได้นะตัวเองนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวนะคะเวลาที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเราเนี่ยมันมักจะหมายถึงว่าเราต้องทำอะไรผิดสักอย่าง และการที่คุณพยายามเอาตัวรอดเนี่ยก็ยิ่งชัดเลยนะคะว่า อาจจะต้องแบบ ก็ต้องเผชิญหน้าอะไรต้องใช้ ความหัวไวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะหัวไวสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่ผ่านมาด้วยแผนการและการทำงานบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะอาจจะมีสำหรับบางท่านมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะก็เหมือนเวลาที่ ทำงานแล้วไม่ได้งานหรือแบบไม่ได้เนื้องานตามที่หัวหน้าสั่งเงี้ย อีนี่ก็เหนื่อยเลยนึกออกไหมคะก็โดน pressure โดนกดทำไมไม่ได้ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้ บางทีแบบ มีเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องอาศัยแบบความร่วมมือนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องในเดี๋ยวเราพูดในเรื่องของหน้าที่การงานก่อนนะสำหรับคนที่ทำงานบางทีเนี่ยอาจจะถูกจ้ำจี้จ้ำไชมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องแบบให้คนอื่นเข้ามาช่วยนะอาจจะต้อง อาศัยความร่วมมือจากคนอื่นด้วยก็ได้นะคะ บางทีอาจจะหมายถึงเราเองต้องพยายามเปิดใจคุยกับคนอื่นด้วยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณทำอะไรที่แบบไม่ได้ตามเป้าอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นหลายสาเหตุนะตรงนี้ยังหมายถึงนอกจากการถูกกดดันอะไรมันอาจจะมีคนคิดมากวิตกกังวลอยู่แล้วเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับก็ได้นะคะบางทีนะคะเราอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะคะอาจจะเครียดเกินไปนะคะบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณคิดโอเวอร์อ่ะคิดเยอะเกินบางทีให้คือเขาเรียกบางคนเป็นจริงๆนะบางคนเนี้ยคือสมมติว่าเหมือนเวลาคุณทำข้อสอบอ่ะโจทย์หลอกอ่ะพวกอาจารย์ก็ชอบหลอกนี่หรอไหมคะเนี่ยเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าเราไม่ฉลาดไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะแต่อาจารย์ก็ ชอบหลอกนึกออกไหมพวกเขาแจ้งว่าตายน้ำตื้นอ่ะคุณเคยเจอไหม สมัยเด็กนะคะที่ฉันเคยเจอนะ <laughs> นะฉลาดเกินไงฉลาดเกินไม่ค่อยอยากแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะออกคำเขาจะ หาโจทย์ประเภทเดียวว่าอีพวกเด็กเก่งเนี่ยมันจะคิดเยอะนะคะมันจะคิดเยอะแล้วมันจะตอบผิด นึกออกไหมคะนี่เลยค่ะนี่ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันบางทีเนี่ยคือเขาอาจจะให้งานคุณแค่เนี้ยแต่คุณโอ้ยคิดไปมาก ไปถึงไหนก็ไม่รู้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดนะคะตรงนี้บางทีเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยนะคะแล้วเวลาแก้ไขปัญหาบางทีเราอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงคือจริงๆไพ่นี้บอกคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะและเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะเป็นคนที่สามารถจัดการเองได้แก้ปัญหาเองได้นะคะแต่ที่บอกนะคะว่าเวลาเราทำอะไรได้ด้วยตัวเราคนเดียวเนี่ยนะคะบางทีมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากคนอื่นอาศัยความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยคือเป็นคนปากหนักนะคะบางทีก็แบบฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้อะไรเงี้ยก็บางทีก็ไม่ค่อยสนใจหรืออาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะโซโล่อะทำคนเดียวบางทีก็ไม่ค่อยคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็นะ บางทีเราต้องรู้จักเปิดใจด้วยนะเนี่ยบางทีอะไรที่เรากังวลบางทีเนี่ยมัน บางเรื่องบางอย่างมันเป็นเพียงแค่เส้นผมบางภูเขา นึกออกไหมคะ มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันคือเส้นผมบางภูเขาแค่นั้นเองนะคะบางทีคนอื่นมาช่วยจะดีกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณประสบปัญหาเรื่องของการทำงานนะคะเพื่อนช่วยเราได้ <laughs> นะคะเพื่อนช่วยเราได้หรืออาจจะหมายถึงเราอาจจะต้องขอคำแนะนำจากคนที่รู้มากกว่าเราก็ได้ตรงนี้นะคะอาจจะไปแอบถามเขาก็ได้แอบนู่นแอบนี่อะไรหมดเลยอะไรก็ตามนะคะมันอาจจะใช้วิธีการในชาญฉลาดในการถามก็ได้เพราะฉะนั้นคือเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าต้องมากดดันต้องมาแบบเป็นอุปสรรคก็ได้แต่อาจจะหมายถึงว่าเราต้องการคำชี้แนะจากคนที่มีประสบการณ์เนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะใครที่ประสบการณ์หาเรื่องการงานหาค่ะหาคนที่จะมาช่วยตัวเองนะคะ นะบางทีเรื่องบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำด้วยคนเดียวตัวคนเดียวหรอกนะคะคนเรามันไม่มีใครเก่งไปซะทุกเรื่องจำเอาไว้นะ ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะไม่มีทางต่อให้มึงถามมากูก็เหอะ <laughs> เชื่อไหม บางครั้งเรื่องของความเข้าใจเรื่องของเทคนิคหรือเทคนิค นะคะอากูอะช่วยเราไม่ได้ นะคะแต่ว่าคนที่เขาผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ยเขาช่วยเราได้นะคะบางทีก็นะความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะการเข้าหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จำเป็นต้องมี นะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งคือจริงๆอ่ะไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของความชาญฉลาดในเรื่องของการเอาตัวรอดนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะหมายถึงการเอาตัวรอดที่ผิดวิธีได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ ทำผิดนะคะถ้าคุณทำผิดคุณโดนแน่นอนเพราะนี่เป็นไพ่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับ government เกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรอะ รัฐบาลอะ เรื่องของเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำผิดมีโอกาสสูงมากที่จะถูกดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนีเอาตัวรอดก็จะลำบาก นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ดีกว่านะคะคืออย่าทำอะไรที่มันแบบ คืออย่าทำผิดอะเนี่ยอย่าทำผิดแล้วกันนะทำผิดแล้วซวยนะคะ คนอื่นมาช่วยไม่มีใครมาช่วยเราได้ด้วยนะที่สำคัญนะคุณทำอะไรไว้คุณก็ต้องรับผิดถึงแม้ว่าตอนนี้เอาง่ายๆตอนนี้มันอาจจะพยายามหนีได้นะอันนี้อันท้ายสุดท้ายคือพยายามหนีนะ พยายามหนีเอาตัวรอดใช้วาจาใช้ถ้อยคำในการต่อรองตอนนี้มันอาจจะยังพอรอดไปได้ แต่อย่างที่บอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามันสะสมไปเยอะเหมือนกับว่าบางทีผู้ใหญ่เขาอาจจะให้อภัยก็ได้นะเขาอาจจะโอเคความผิดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะปล่อยผ่านได้อาจจะเสียค่าปรับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าทำผิดซ้ำๆอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวัง เรื่องของการทำผิดนะก็จะเป็นลักษณะนั้น ทีนี้มาดูในเรื่องของถ้าใครที่กำลังมองหาความเติบโตหรืออะไรการเจริญเติบโตก้าวหน้าในทิศการยังนอกจากนี้ยังหมายถึงสำหรับบางคนเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยนะคะอยากจะได้อยากจะเป็นผู้บริหารระดับสูงอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งถามว่าไพ่มันขึ้นมีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้นะคะแต่นี่ที่บอกว่าเวลาที่คุณต้องการตำแหน่งสูงๆเนี่ยนะสเปคสูงๆเนี่ยนะคะเขาก็ต้องการคนที่มีความสามารถที่สูงตามไปด้วย นะคะ ลักษณะนี้คือคุณอยากจะได้แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณพยายามข้ามขั้นอะข้ามขั้นตอนอะนะคะข้ามขั้นตอนไปสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนอื่นเขาจะมองว่าคุณยังอ่อนด้อยประสบการณ์เขายังไม่ให้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าตัวเองอยากจะได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยพยายามไต่เต้าพยายามหาพรรคพวกพยายามหาคนที่คอยสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามไต่เต้านะจริงๆแล้ว แหม <laughs> มันให้ความรู้สึกเหมือนพวกราชการเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าพยายามหาแรงสนับสนุนที่จะไต่เต้านะคะไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนก็ตามนะภาคส่วนไหนก็ตามนะคะ ไม่ได้ อะไรเงี้ยเด็กนะไม่ได้ณตอนนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าประสบการณ์ยังไม่ได้ อาจจะเป็นถึงอายุงานยังไม่ถึงก็ได้อาจจะยัง ผลงานอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีโอกาสได้นะแต่ไม่ได้หมายว่าคุณไม่มีความสามารถนะคุณมีความสามารถแต่ว่า มันยังอ่อนด้อยด้านประสบการณ์นะคะยังไม่ถึงเกณฑ์ยังไม่ได้ไม่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้สรุป <laughs> ยังไม่ได้นะก็ต้องสะสมไปก่อนนะคะคือมันให้ความเหมือนจะข้ามขั้นตอนอะ ข้ามขั้นตอนอะถ้าเป็นราชการก็เป็นอายุยังไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ผลงานอาจจะยังไม่พออะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่อย่างที่บอกนะบางทีไปวิ่งเต้นเยอะๆก็ไม่ดีนะวิ่งเต้นเยอะๆเนี่ยมันจะแย่เอานะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้นอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงการถูกข่มขู่คุกคามได้ด้วยนะคะสำหรับบางคนนะ อาจจะถูกขู่ถูก เอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าส่วนแบ่งไม่ลงตัวก็ได้นะเนี่ย ส่วนแบ่งไม่ลงตัวทะเลาะกัน นะคะอันเนี้ยก็เหมือนกับว่ามีคนแบบเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยไอ้ที่คุยไว้ไม่ทำตามที่คุยนะคะตกลงกันไว้อย่างนึงทำอีกอย่างนึงเนี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้ราศีกุมนี่ เหนื่อยนะจริงๆ <laughs> มันเหมือนกับว่ามีปัญหาที่คุณต้องแก้ไขนะแล้ววิธีการแก้ไขของคุณนี่ต้องใช้แบบใช้ความฉลาดนะคะนะต้องรู้จักเอาตัวรอดต้องใช้การวางแผนที่ดีด้วยนะเนี่ยต้องมีการวางแผนที่ดีนะมันถึงจะสามารถ หลุดพ้นตัวนี้ไปได้นะตัวนี้ต้องวางแผนที่ดี สิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราทำงานอะไรก็ตามหรือจะไปดีลอะไรกับใครก็ตามหรือจะไปตกลงร่วมงานอะไรกับใครก็ตามนะคะเราต้องคิดถึง อื่นๆด้วยหนทางอื่นที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตกลงทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นเนี่ยมีโอกาสที่ถูกโกงค่อนข้างสูงนะถูกโกงนะคะบางทีพูดอย่างทำอย่างนี้ที่บอกเอาไว้นะเวลาจะตกลงทำสัญญาใครอะไรกับใครเนี่ยต้องคิดให้ดีก่อน นะคะทุกอย่างบางทีพูดเป็นลมปากอย่างเดียวมันไม่ได้นะต้องทำอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะ เธอถ้าโดยเฉพาะเรื่องของ เรื่องธุรกิจอะคุณก็ต้องเข้าใจอะเรื่องที่คือถ้าเราไม่ได้ทำคนเดียวไงถ้าต้องร่วมมือคนอื่นเงี้ยนะตรงนี้ต้องเคลียร์สโคปให้มันชัดเจนว่าใครรับผิดชอบอะไรตรงไหนรายได้จัดยังไงนะคะรายจ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องให้มันชัดเจนอย่างเนี้ยจะดีนะรอบคอบเอาไว้นะคะจะดีกว่านะคะพยายามหาแผนสำรองเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคิดจะทำยังไงแผน A แผน B แผน C อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังที่ต้องแบบพยายามมองไปข้างหน้าด้วยนะคะเราต้องพยายามสิ่งที่สำคัญคือต้องพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีด้วยคือบางครั้งมันหมายความว่าบางทีสำหรับบางคนเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นเนี่ย บ่อยๆมันจะไม่ดี มันแปลว่าเป็นคนที่ไม่มีแบบแผนในการทำงานที่ดีนะคะไม่มีการวางแผนที่ดีพออ่ะถ้าคุณต้องมาแก้ปัญหาเรื่อยๆนึกออกไหมคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันแปลว่าแผนงานที่เราคิดไว้มันมีจุดบกพร่องเยอะ นะคะ มันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบางทีเราอาจจะต้องกลับไป rewrite กันใหม่อะไปวางแผนกันใหม่อะบางทีมันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดื้อรั้นดันทุรังทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี ความเสียหายมันจะเยอะขึ้น นะคะบางทีเขาเรียก เจ็บแต่จบอะเอ้ยอะไรนะ ใช่เจ็บแต่จบพูดถูกแล้ว <laughs> นึกออกไหมตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วเริ่มกันใหม่อย่างเงี้ยอาจจะดีกว่า นะคะอย่าไปทู่ซี้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามทุกนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะ เราต้องพยายาม แก้ไขคือไม่เป็นไปตามที่เราคิดแล้วพยายามแก้ไขแล้ว ยังต้องมาแก้ไขเรื่อยๆอ่ะจำเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามโปรเจกต์อะไรก็ตามนะ ที่ต้องแก้ไขหน้างานเรื่อยๆคุณบางทีคุณอาจจะต้อง reorganize จัดโครงสร้างกันใหม่ นะคะอย่างเงี้ยจะดีกว่า นะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่งานใหม่มันไม่ขึ้นนะมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนก็ต้องทำมันเดิมไปก่อนนะคะอาจจะมีคุยกันบ้างนะอาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์นะจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางท่านนะ อาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้นะคะมันน่าจะเป็นในลักษณะคุณสมบัติอะ ถ้าคุณกำลังจะมองหางานใหม่ต้องบอกก่อนนะต้องมีคุณสมบัติ ตรงตามที่เขาต้องการเนี่ยถึงจะได้นะคะไปลักไก่สมัครเนี่ยโอเคเขาอาจจะเรียกสัมภาษณ์นะแต่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นลักไก่ไม่ work นะคะถ้าจะหางานให้หางานตามความสามารถของตัวเองนะคะคือมีความสามารถอะไรหรือด้านไหนเนี่ยให้ไปสมัครงานให้มันตรงตามด้านหรือตรงตามความถนัดของตัวเองนะคะแบบเนี้ย มีโอกาสได้มากกว่านะคะอย่าไป field อื่นตอนนี้มันเหมือนกับว่ายังไม่มีนะถ้า field อื่นนี่คือยังไม่ได้นะคะเรียกสัมภาษณ์แต่ไม่ได้นะคะเพราะนั้นมันจะเสียเวลาเราเอาจริงๆนะมันเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเอาตามความถนัดใช้ความถนัดนะคุณถ้ามีประสบการณ์ก็จะดี เนี่ยลักษณะไพ่นะถ้ามีประสบการณ์ก็จะดีเด็กน้อยไม่มีประสบการณ์เขาไม่ค่อยอยากรับนะ เขาไม่ค่อยอยากรับอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็นลักษณะนั้นนะคะ พอนี้มาดูเรื่องความรักแทรกนิดนึงเรื่องความรักไม่ค่อยมีนะคะมันก็ไพ่ไม้เท้าเยอะขึ้นนะไพ่ดาบไพ่เท้าถ้วยมีแค่อันเดียวมันกลายเป็น3ถ้วยซะงั้น <laughs> เพราะนั้นเรื่องความรักไม่ค่อยดีอะนะคะมันอาจจะมีผู้ใหญ่กีดกันนะพ่อแม่ไม่เห็นด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรืออาจจะไม่ถึงอาจจะมีแบบคนที่แบบรักต่างวัยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะรักต่างวัยต้องระมัดระวังนะบางทีแล้วเวลาเข้าไปนี่คือแบบ เขาไม่ได้จริงจังกับเราสักเท่าไหร่นะเนี่ยไพ่3ถ้วยมันมานะมีเรื่องของการหึงหวงเข้ามาด้วยนั่นคือเรื่องของความรักในช่วงนี้นะถ้ากับคนที่อายุสูงกว่าเนี่ยให้ระวังนะคะ ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้จริงจังจริงใจเขาอาจจะอยากรับผิดชอบแต่มันให้ความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในแบบที่เราอยากจะได้อ่ะ มันไม่มีความมั่นคงนะคะแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงในเรื่องของแง่กฎหมายด้วยเพราะนั้นเนี่ยอย่าไป เมียใครผัวใครอย่าไปยุ่งนะตอนนี้ในช่วงนี้นะ <laughs> อย่าไปยุ่งนะคะยุ่งแล้วเหนื่อยนะคะคือมันไม่มีความสุขเลยเนี่ยไพ่ไม่แบบว่ามีความสุขนะ ไม่มีความสุขเลยมีแต่เรื่องปวดหัววันๆนะปวดหัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะนู่นอยากจะแชร์โมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยดีๆด้วยกันอยากจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากการลักลอบเจอกันมากกว่าแอบๆซะเยอะอ่ะ ไม่ดีนะคะมันให้ตอนนี้ไม่ดีในเรื่องความรักนะคะต่อให้มีแฟนก็คือพ่อแม่ไม่ค่อยเห็นด้วยหรือผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเพราะว่าเราเด็กเกินไปหรือมีสถานะอะไรที่มันคือมันต้องมีอะไรบางอย่างอะที่ทำให้ผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับแฟนกับคู่ของเรานะคะก็จะเป็นอย่างลักษณะนั้นทีนี้เนี่ยถ้าโสดในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ มันมีโสดจริงกับไม่โสดจริงด้วยนะเว้ยคือคำว่าโสดนี่มันยังไงนะอะไรว่าคือถ้าคุณไปพัวพันกับคนที่สูงวัยอาจจะไม่ค่อยดีนะ รักสามเศร้าเงี้ยเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะมันค่อนข้างที่จะบดบังเราค่อนข้างเยอะใครที่โสดสนิทเลยก็จะมีคนมาชอบนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเราอาจจะไม่สนใจนะเนี่ย ไม่สนใจแต่ไม่สนต่อให้คุณไม่สนใจเขาก็จะคือเราไม่สนใจแต่เขาสนใจเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดนึงต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้นะบางทีคนบางคนก็อาจจะคิดไม่ดีกับเราก็ได้เขาอาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างก็ได้เขาอาจจะพยายามโน้มน้าวจิตใจเราอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังดูแลรักษาตัวเองให้ดีแล้วกันนะในช่วงนี้นะเรื่องความรักคือโสดก็ไม่ดีนะไม่โสดก็ไม่ดีนะมีแฟนก็ไม่ดีอีกนะ คือ <laughs> มีอะไรดีบ้างไหม <laughs> เรื่องการงานก็ลำบากนั่นคือลักษณะไพ่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะนะมันลำบากค่อนข้างที่เยอะนะหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตอาจจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่แต่เราเชื่อว่านั่นคือคุณสามารถจัดการได้เนี่ยไพ่แห่งการจัดการมันขึ้นอ่ะนะคะเพราะนั้นคุณสามารถจัดการได้นะใครๆก็ตามเข้ามาในชีวิตคุณนะคุณจัดการได้คุณมีวิธีในการรับมือนะจริงๆอ่ะแต่อย่างที่บอกว่าเป็นวิธีการรับมือที่ชาญฉลาดนะคะไม่ใช่แบบปะทะกันด้วยฝีปากอะไรไม่นะแต่มันเหมือนเป็นการเอาตัวรอดมากกว่า การหลีกเลี่ยงการเอาตัวรอดแบบนี้จะดีกว่าไม่ใช่ไปปะทะกันไม่ work นะคะ เหมือนกับอะไรคำว่าปะทะอะไรไปด่าทอไปทะเลาะกันอะไรเงี้ยไม่ work จำไว้เลยนะคะไม่ work นะคะการหลบเลี่ยง จะดีกว่านะเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาใครไม่ต้องไปสู้มัน ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้านะคะ จะดีกว่า แต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือต้องพยายามจัดการไปในทิศทางที่มันถูกต้องอ่ะอันนี้สำคัญนะคะ อย่าไปเป็นชู้กับคนอื่นใช้คำนี้ดีกว่านะอย่าไปเป็นชู้กับชาวบ้านนะคะไม่ดีนะคะ <laughs> ไม่ดี นะบางทีอย่างที่บอกไงบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกมันมีไพ่ตรงนี้มันก็เลยก้ำกึ่งคุณนึกออกไหมพอมีไพ่นี้มันก้ำกึ่งมันขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ถึงว่าเราอาจจะไม่วุ่นวายหรอกเพราะนั้นมันเหมือนวิธีการที่ดีในการแก้ปัญหาคือไม่ยุ่งกับชาวบ้านเลยนะเนี่ย คุณรู้นะว่าคุณไม่ยุ่งกับชาวบ้านเลยไม่สนใจเลยนะหลีกเลี่ยงไม่ปะทะนะคะซึ่งดีแล้วแต่คนอื่นเขาอยากเข้ามาหาเรานึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ไม่ต้องสนใจอ่ะนะแล้วทุกอย่างมันจะไม่มันก็จะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นถ้าเราไม่สนใจไม่ยุ่งนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะเรื่องอื่นๆน่ะมันก็เลย เราสามารถจัดการได้ด้วยวิธีนี้เป็นวิธีการจัดการที่ดีที่สุด นะตอนนี้คือเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ เขาอาจจะมาแอบส่องแอบดูแอบตามได้หมดนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไงไม่สนใจไม่ยุ่งไม่สนใจไม่ยุ่งก็ มันยังไม่ถึงขั้นมีเรื่องร้ายเนาะจริงๆนะยังไม่ถึงขั้นมีแต่ว่ามีคนแอบส่องแน่นอนนะคะเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลให้มันมากนักนะคะบางทีมันเครียดน่าจะเป็นคนที่มีแฟนมากกว่า <laughs> คนที่มีแฟนอ่ะจะถูกเครียดบ้างอะไรบ้างกังวลบ้างใครที่แบบแอบชอบคนอื่นเนี่ยจะมีนะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างแต่ว่าก็พยายามปล่อยวางใช้คำนี้ดีกว่านะปล่อยวาง คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักนะเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันคล้ายๆกับการประคองไปก่อนประคองไปเรื่อยๆสถานะยังไม่อะไรเปลี่ยนก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะนะก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ